ต้องรอให้ประชาชนบ้านมึงนี่ตุยก่อนใช่ไหม เปิดเลยกูว่านะกูแนะนำเลยเปิดเลย
បាញ់គ្នាបាញ់គ្នានេះហើយចុះមកទិញម្ហូបចុះទិញម្ហូបមកទិញម្ហូបទេ។
อ้าว บอย ลูกน้องเสด็จพ่อของบอยนี่ วิ่งหนีหางจุกตูดเลยนะ ไหนบอกว่าไม่กลัวไง ไม่ถอยไง ทำไมวิ่งทิ้งเพื่อนซะงั้นน่ะ แหม บอกว่าประเทศไทยมีแต่เห่าแต่ไม่กล้ากัด พอประเทศไทยเอาจริงเป็นไง วิ่งหนีเป็นหมาเลยนะบอย โอ้โห นี่แหละครับทุกคนนะ มันก็เป็นคลิปไอ้บอยนะครับ ออกมาท้าทายไทยนะครับ ก่อนที่จะเกิดการรบกันนะครับนะ ไอ้บอยบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีแต่เห่าแต่ไม่กล้ากัดนะครับนะ ออกมาเย้ยหยันประเทศไทยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขมรนี่เขาเป็นอะไรกับแผ่นดินไทยนะครับ ไทยนะครับไม่เคยลุกล้ำอธิปไตยของเขมร ไม่เคยอยากได้แผ่นดินเขมร แต่ทำไมทำไมนะครับ เขมรเนี่ยชอบอยากได้แผ่นดินไทย อยากได้วัฒนธรรมของไทย โดยการที่เคลมต่างๆนานา แถมยังนะครับเข้ามาตั้งฐานทัพในผืนแผ่นดินไทยนะครับ รู้ทั้งรู้ว่าตัวเองน่ะไม่ได้มีดีอะไรเลยนะครับนะ ไม่ใช่ของตัวเองด้วย แต่ทำไมทำไมอยากได้แผ่นดินไทยนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนนะรู้ไหมครับเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทหารเขมรครับ ได้นำนะครับอาวุธนะครับเข้ามาติดตั้งหรือซ่องสุมในเขตคาสิโนนะครับ แล้วก็บอมเข้ามาใส่ประเทศไทยนะครับ สุดท้ายนะครับ โดนไทยนะครับใช้ เอ็ม สิบหก นี่ไปบอมใส่คาสิโนนะครับ ทหารเขมรนี่วิ่งหนีหางจุกตูดเลยอะทุกคนแม่นะครับทำให้กับไอ้บอยนี่ถึงขั้นร้องเอ๊ะเลยนะครับเนาะขายหน้าครับ อ้าวนะ นี่แหละครับทุกคนมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะ เดี๋ยวเรานะครับจะไปรับชมคลิปบางช่วงบางตอนของไอ้บอยเขมรนะครับ ที่มันพูดเสียดสีให้ร้ายกับประเทศไทยนะครับทุกคนเดี๋ยวไปรับชมรับฟังคลิปพร้อมๆกันนะครับ
ต้องรอให้ประชาชนบ้านมึงนี่ตุยก่อนใช่ไหม เปิดเลยกูว่านะกูแนะนำเลยเปิดเลยนะเป็นเหตุผลนะที่แบบเปิดได้แล้ว มันอยู่ที่มึงแล้วล่ะนะมึงจะกล้าหรือเปล่าหรือขู่อย่างเดียว เปิดเลยมึงว่าไหมคนไทยคนไทยมึงว่าไงเปิดเลยไหมไม่ต้องขู่หรอกเหมือนงูเห่าเลยเฮ้ยเหมือนอะไรวะงูเห่าเนี่ยถ้ามันถ้ามันขู่เนี่ยมันชกแล้วนะเหมือนอะไรวะ
ពងបាញ់គ្នាបាញ់គ្នានេះហើយចុះមកទិញម្ហូបចុះទិញម្ហូបបានទិញម្ហូបទេបានទិញម្ហូបទេចុះដល់ជើងភ្នំវិញបាញ់
เห็นไหมครับทุกคน บอกว่าคนไทยนี่เห่าแต่ไม่กล้ากัดนะแต่พอเอาจริงเข้าเอ้า ทหารเขมรวิ่งหนีเป็นหางจุกตูดเลยครับเนาะ โกไข่ เอฟ สิบหก อ่ะ นี่แหละครับทุกคนผมถึงบอกแล้วบอกอีกนะเขมรนะครับ เปรียบเสมือนงูเห่านะครับ ที่พร้อมจะจะฉกคนไทยได้ทุกเมื่อนะครับ คนแบบนี้นะครับกินบนเรือนขี้บนหลังคานะครับเข้ามาทำการทำงานในประเทศไทย แต่อยากได้แผ่นดินไทยนะครับลุกล้ำอธิปไตยของไทยแต่บอกว่าไทยไปลุกล้ำอธิปไตยของเขมรนะครับทั้งทั้งที่คนเขมรเนี่ย เข้ามาแอบวางทุ่นระเบิดนะครับแอบมาใส่ร้ายป้ายสีประเทศไทย แล้วก็ไปสร้างข่าวปลอมนะครับบอกว่าไทยนี่ไปลุกล้ำอธิปไตยของเขมรนะครับ ล่าสุดนะครับทุกคนนะ ทหารไทยนะครับได้เปิดปฏิบัติการนะครับนะ ยึดคืนเนินสามห้าศูนย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะโดยการนะครับไปตัดนะครับต้นทางลำเลงนะครับกระเซ้าของทหารเขมรนี่ขึ้นมาในแผ่นดินไทยโอ้โหเนาะสะใจมากทุกคนนะทหารเขมรนี่วิ่งหนีกันกระเจิงเลยนะ รอบที่แล้วอ่ะตุ๋ยไป หกพัน นะครับรอบเนี้ย ขอสักหมื่นคนได้ไหมเนาะจะได้ดับห้าวคนเขมรให้มันสาแก่ใจไปแม่นะครับนะออกมาห้าวนะครับอยากได้แผ่นดินไทยนะครับทั้งๆที่แผ่นดินเขมรน่ะมันอยู่ข้างล่างนะครับแต่ขึ้นมาทำไมครับแผ่นดินไทยมันอยู่ข้างบนนะครับไม่ว่าจะเป็น ภูมะเขือนะครับปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาเมืองโต๊ดนะครับแล้วก็เนินห้าร้อยนะครับพื้นที่ตรงนี้ เป็นแผ่นดินไทยนะครับแต่เขมรนะครับอยากได้แผ่นดินไทยไปทำไมนะครับนะ อยากได้ไปทำไม ก็เพราะแผ่นดินไทยมันอุดมสมบูรณ์นะครับ มันมีแต่ความสวยสดงดงามนะครับรู้ไหมครับทุกคน ตรงภูมะเขือนี่ วิวมันสวยงามมากๆเลยนะนี่แหละครับทุกคนนะเขมรน่ะมันเลยอยากได้แผ่นดินไทยนะครับนะอยากได้อธิปไตยของไทยแต่มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าแผ่นดินไทยมันก็คือแผ่นดินไทยนะครับคนไทยเขาไม่ยอมอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นทางที่ดีอ่ะ อยู่ใครอยู่มันอ่ะดีที่สุดแล้วไอ้บอยเอ้ยนะ ไอ้บอยนี่เชื่อแต่ท่านฮุนเซนนะเชื่อทุกอย่างฮุนเซนพูดอะไรก็เชื่อ โดนท่านฮุนเซนน่ะล้างสมอง คนเขมรนี่โดนฮุนเซนน่ะหลอกนะครับทุกคนฮุนเซนพูดอะไรก็เชื่อนะครับโดนฮุนเซนสร้างข่าวเท็จข่าวปลอมออกมาหลอก ลวงประชาชนนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่ออยากให้ตัวเองนี่มีอำนาจนะครับ อยู่ในอำนาจยาวๆครับ ก็เลยมา สร้างความทะเลาะเบาะแว้งกับไทย เพราะว่า ตอนนี้ท่านฮุนเซนกำลังจะเสียอำนาจนะ ประเทศชาติมีแต่หนี้สินครับ ก็เลยอยากสร้างความศรัทธานะครับ สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนตัวเองนะครับ อ้าวนะ สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนตัวเอง แต่มาลุกล้ำอธิปไตยของไทยอ่ะ คิดได้เนาะ โอ้โหนะ คิดหรือว่าไทยเขาจะยอมน่ะ ประเทศไทยอ่ะเขาให้กินให้ใช้ช่วยเหลือประชาชนคนเขมรมาตลอด คนเขมรก็ไม่เคยสำนึกเลยหรอ ฮะ ท่านฮุนเซนน่ะ ไม่เคยคิดบ้างเลยหรอ ตั้งแต่ก่อนนะ ลูกชายอ่ะก็มาเรียนที่ไทยนะ คุณมาเน็ตน่ะก็มาเรียนที่ไทย แต่ทำไมทำไมเนรคุณผืนแผ่นดินไทยอ่ะ คนแบบนี้นะครับ ไม่เจริญหรอก ท่านฮุนเซนน่ะ อีกไม่นานก็ ตุ๋ยนะครับ คนมันบาปกรรมนะครับ ลุกล้ำอธิปไตยแผ่นดินคนอื่นเขานะครับ นะ อยากได้แผ่นดินไทย โอ้โหนะ แหม มันไม่ง่ายหรอกนะ อยู่ๆจะมาเอาของกันน่ะ คนไทยประชาชนคนไทยนี่ เขาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เขมรน่ะ อย่าคิดแม้แต่จะอยากได้ไปแม้แต่นิดเดียวนะ ทุกคน นี่ก็เป็นเรื่องราวของท่านฮุนเซนนะครับ เป็นเรื่องราวของเขมรนะครับ มาสร้างความทะเลาะเบาะแว้งนะครับ นะ เป็นหมารอบกัดนะครับ ลักลอบนะครับ ลุกล้ำอธิปไตย ของแผ่นดินไทยนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็วิ่งหนีกันกระเจิง